สวัสดีครับเพื่อนๆมามาคนต้นละสิบ วันนี้เราจะเอาต้นกวนอิมมาปลูกใหม่ในขวดเป๊ปซี่นะครับครั้งแรกเราก็เอาต้นกวนอิมเก่าๆของเราเนี่ย มันแช่น้ำไว้มันก็มีรากแล้ว บางทีเราใส่ไว้ในแจกันพระ แล้วเราเปลี่ยนต้นใหม่แล้วก็เสียดายเราก็เอามาปลูกต่อเอาแก้วเจาะรูมาใส่ดินเข้าไปแก้วก็เป็นแก้วสิบสองออนที่เขาขายน้ำแก้วละห้าบาทสิบบาททั่วๆไปนี่แหละครับเราทานน้ำเสร็จเราก็เอามาเจาะรูใช้ปลูกต้นไม้ได้ใส่ดินอัดดินให้แน่นนะครับเพราะมันมีรากอยู่แล้ว จากนั้นเราก็ใช้กรรไกรตัดแต่งใบให้สวยงาม ดูนะครับถ้าใบไหนที่มันไม่สวยสีน้ำตาลก็ตัดทิ้ง พอตัดสวยดีแล้วเดี๋ยวเราก็ไปหาขวดเป๊ปซี่ขนาด ลิตรครึ่งนะครับ เอามามันจะใส่กับแก้วพวกนี้ได้พอดีเลยอยู่นะครับเอามาตัด ตรายี่ห้อออกมันจะมีเหนียวเหนียว วิธีเอาเหนียวออกต้องเอาน้ำมันเช็ดนะครับ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดนะครับหมุน ตัดครั้งแรกเนี่ยมันจะไม่สวยหรอก ทีนี้เราก็มาตัดแต่อีกครั้งหนึ่งนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันเอียงมันไม่เรียบไม่สวย หมุนไป เอาละสวยแล้วนะครับ เราก็เอาแก้วน้ำ ที่เราปลูกกวนอิมแล้วมาลองใส่ดูมันจะใส่ได้พอดีกันเลย แล้วก็เติมน้ำลงไปนะครับ เติมน้ำลงไปให้สักค่อนแก้ว เห็นไหมครับ เดี๋ยวให้ดินมันดูดน้ำแป๊บหนึ่งมันก็จะลงไปพอดี บางทีเราก็อยากจะเอาต้นกวนอิมต้นเล็กที่เราตัดยอด เอามา เวลาเราถวายพระแล้วนะครับตัดยอดไปแล้วเหลือตัวต้นมันอาจจะไม่มีรากแต่ไม่เป็นไรเรามาใส่ไว้แช่ไว้สัก อาทิตย์หนึ่งรากเขาก็จะออกแล้วเห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็สวย เราไปตั้งโชว์หรือว่า ปลูกเอาไว้พอถึงเวลาเราจะถวายพระเราก็มาตัดไปถวายพระได้อีกนะครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ